ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผม Mr.morgan ยังอยู่ที่นี่ครับ เราอยู่ที่บ้านร้อยป่านะครับ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ผมมี เป็นเขาเรียกว่าลูกแม่โจ้ท่านหนึ่งนะครับ ที่มาเจอกันนะเราไม่ได้เจอกันมาน่าจะตั้งแต่เรียนจบกันไปนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
รายงานตัวแบบแม่โจ้หน่อยฮะ
ผมวีรพลซ08ครับผมแม่โจ้59ครับ
08นี่โคนมโคเนื้อ
ถูกต้องครับพี่
ครับ โคนมโคเนื้อเนี่ย เรียนจบไปแล้วไปทำอะไรฮะ
ผม ได้ใช้วิชาชีพที่จบไปประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ไปอยู่สมบูรณ์ฟาร์มที่ชลบุรีครับพี่
ไปเกี่ยวกับเรื่องวัวเรื่องอะไรเงี้ย
วัวโดยเฉพาะเลยโดยตรงสาขาโดยตรงประมาณปีหนึ่ง
ปีเดียว
ครับผมปีเดียวเต็มที่ไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
แล้วยังไงฮะ คือไม่ชอบ
ก็ไม่เชิงไม่ชอบก็สะสมเงิน
หรือชอบ
คือไปทำงานสะสมเงินปีหนึ่งก็เพื่อมารับปริญญา
อ๋อ
ลูกแม่โจ้ก็รู้แล้วว่า สิ่งที่เราหมายมั่นคืองานฉลอง
โอ้ยช่วงรับปริญญาเนี่ยผมนี่แทบจะโอ้โหหมดเงินไปเยอะมากเลย
ก็ประมาณนั้นครับเราไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับคือก็คือมันก็พี่ทำให้ดูเราก็ทำตาม
ครับ
พี่ดูแลน้องก็ต่อต่อไปครับ
ก็สนุกสนานกันไปมันช่วงเวลาชีวิตหนึ่งนะ
ครับ7 วันเต็มเต็ม
ตอน
โดยทำเงินมาปีหนึ่งคือ7 วันเต็มเต็มครับ
ครับก็สนุกสนานกันไป
ใช่ครับพี่
ตอนนั้นก็มารับปริญญาเสร็จเรียบร้อย
ครับพี่
คือตอนออกจากไอ้ฟาร์มนั่นเลย
สมบูรณ์ฟาร์มออกมาเรียบร้อยแล้วลาออกแล้วจะกะจะเป็นเซลล์แต่ไม่ได้เป็น
อ่ะ
ไม่ได้เป็นชีวิตมันไม่ให้เป็นเซลล์
อยากไปเป็นเซลล์เหรอ
ใช่
ชอบ
ชอบเดินทางชอบ
อ๋อ
มีความสุขคือไม่ชอบอยู่กับที่อยู่ในฟาร์มคือแบบ1 ปีชอบไหมก็ไม่ชอบ
อืม
คือมันเราวัยรุ่น20กว่าๆก็คือ อะดรีนาลีนมัน สูบฉีด
ยังแบบมีพลังเยอะ
ยังโอ้โหอยากนู่นนี่นั่นอยากเยอะแยะเลยพี่
อ้าวออกแล้วไปไหนต่อฮะ
ก็ตกงานอยู่6 เดือน <laughs> ก็ตก
ตอนออกมาคือยังไม่รู้เลยเหรอจะทำอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
เออออกมาก่อนเลย
ก็คือจะเป็นเซลล์ไง
อ๋อแต่
จะ คือมุ่งหวังกับเซลล์ถูกต้อง
ยังหางานไม่ได้ อ้าวครับ ตกงานอยู่6 เดือน
ใช่แล้วก็ ช่วงตกงานก็พูดง่ายๆก็คือขอตังค์ทางบ้านใช้อะ
ครับ
อืมไม่มีเงินทองใช้ก็ขอตังค์จนกระทั่ง ที่บ้านบอกว่าเออช่วยไปสอบให้หน่อย
เออเออไปสอบอะไรฮะ
อ่ะไปเป็นข้าราชการเขาบอกคือผมลูกคนแรกขอเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
คือสมัยก่อนเมื่อสมัยปี39ที่เราจบปี40ที่เราช่วงนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
โดนเลเยเอาเรื่องอะไรมั่งเยอะแยะ
เอาช่วงฟองสบู่แตก
ก็บอก อ่ะ ใช่ผมแต่แล้วก็บอกว่าเฮ้ย ขอโทษผู้ใหญ่แบบเขาเฮ้ยมึงขอตังค์เยอะช่วยสอบให้กูหน่อยประมาณเออ
เอออ่าอ่า
เอาจริงๆผมว่าโอเคได้สอบ
สอบเป็นข้าราชการ
ใช่ครับเป็นอะไรด้วยเป็นสิ่งที่พี่เกลียดด้วยผมเกลียดด้วยนะ <laughs> ไม่ชอบเลย
เป็นอะไรฮะ เออไม่ชอบเลยแต่ว่าเอาพ่อแม่บอกว่าไปสอบให้หน่อย
ใช่ก็ขอไป
ไปสอบเป็นอะไรข้าราชการอะไร
ตำรวจครับ
ไปเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ครับพี่ผมก็ชีวิตก็อะไรก็ไม่รู้
อ๋อไปเป็นตำรวจเอ้าไปสอบเลย
อ่าฮะ
ไปสอบยังไงบ้างเป็นตำรวจเนี่ย
ก็ไปสอบ ไปสอบข้อเขียนก่อน
ครับ
รุ่นผมไปสอบข้อเขียนก่อนปุ๊บ สอบแล้วก็พอวันประกาศผมไม่ใช่นู่นนี่นะพี่ผมก็ทิ้งผมไม่สนใจนะจนกระทั่งพี่ชายบอกเฮ้ย มึงติด
เหรอ
ช่วยไปรายงานตัวด้วย
อ๋อสอบข้อเขียนติด
แล้วก็ผมไม่ไปดูเองนะ
อ๋อพี่ชายบอก
พี่ชายบอกโทรไปตามว่าพี่สอบลูกพี่ลูกน้องครับ
อ๋อ
สอบพร้อมกันไงเออ
ก็เลยได้เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจปุ๊บแล้วก็
เขาต้องสอบปฏิบัติอะไรไหม
ใช่พี่
อ่า
แล้วจะเล่าให้ฟังเรื่องตลกอีกอย่างหนึ่ง พอสอบมันต้องมีไอ้พละ test
อ่า
ร่างกาย
ผมเคยได้ยินมา
test ร่างกายปุ๊บ สอบวิ่งอันแรกสอบวิ่งก่อน เขาปล่อย30คนผมเข้าที่27
โอ้โห เกือบได้ที่หนึ่ง
ก็ใครพี่ คือนิดเดียวอ่ะนิดเดียว
นิดเดียวละ
แล้วก็สอบว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ปล่อย10คน เป็นช่องช่องละ10คนผมเข้าที่10ครับ
โอ้เยี่ยมเลยเนี่ย <laughs> เขาเอายังไงอ่ะ10คนเนี่ยเขาคัดออกไหม
เนี่ย คือเขาบอกให้ตามเวลาคุณจะเข้าที่ไหนก็ได้เขาม
อ๋อีเข้าใจละ
เกณฑ์ของเขาอยู่
ครับ
อ้าวว่ายน้ำ50เมตรก็1
แต่เรา
นาที
แต่50 เมตร1 นาทีเหรอ
ครับเกือบผมจำไม่ได้นะประมาณเกณฑ์นั้นน่ะ
โอ้
1 นาทีครับ50เมตรคือสระใหญ่
อืม
แล้วก็ วิ่ง1 กิโล4 นาที
นี่มันเขาเรียกว่าแผดโอ้โห นี่ปกติไม่ธรรมดานะเนี่ยนะต้องวิ่งเร็วเลยนะ
ก็คือตอนนั้นฟิตนะครับ
อ๋อ
ฟิตจากอะไรฟิตจากแม่โจ้ ก็เราได้แม่โจ้ครับ
เออ
ไม่เรียกมาปุ๊บแล้วก็
ปุ๊บ ได้เลย
ได้โดยแบบ
ได้เป็นตำรวจแล้ว
ได้แบบมึนๆนะครับ
มึนๆไป
งงๆใช่
พอเข้าไปเป็นตำรวจเนี่ยเขาต้องทำจริงเหรอเป็นตำรวจเขามีรับน้องไหม
อ่าฮะ ก็ตาม step ก็เหมือนเอาพูดง่ายๆผมอยู่ได้ก็เหมือนแม่โจ้อะครับ
อ่า อ่า
เพราะเราผ่านแม่โจ้มา7 วันมาแล้วหมายถึงว่า ทุกอย่างเกมมันเหมือนกันเลย
อืม
มีการ pressure ทุกอย่าง pressure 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 เพื่ออะไรเพราะเราทำงานเราถือปืน
อืม
ทุกอย่างมันมีการ pressure
อืม
ทุกอย่างเลยครับเหมือนผม
มีแรงกดดันมา
ทุกอย่างทุกอย่างครับ คุณต้องเขามีเกมให้เราตลอดหนึ่ง อันดับแรกก็ เฮ้ยมึงเป็นรุ่นน้องกูมึงต้องใช้ คือตำรวจสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นปีผมเข้าโรงเรียนปี41
ครับ
เหมือนคือพูดง่ายเหมือนทาสอะ
อืม
เอาก็ต้องเราต้องรับ พี่สั่งน้องต้องทำสิ่งที่ถูกกฎหมายก็เหมือนที่ว่าถ้าคำสั่งผู้บัญชามาถูกกฎหมายคุณต้องทำแม้ว่าคุณเขาสั่งให้ฝ่าดงตรงนี้คุณต้องไป
อืม อืมคือก็คือพูดง่ายๆว่าเราเนี่ย เขาเราเรียกว่าแม่โจ้เราเรียกว่าโซตัส
ใช่
ใช่ไหมครับเราไปเป็นตำรวจมันเป็นอย่างนั้นไหม
ก็อย่างนั้นครับเพราะมีพี่มีน้องก็ไล่กันมาครับ
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันแม้แต่ เหมือน รุ่นน้องผมเข้าไปตอนปตรีประมาณ20กว่า24
ครับ
แต่ไอ้เพื่อนผมมันเข้าตอน18มันรุ่นพี่ผม4-5 ปีแล้วไง
เหรอ
ใช่พอมารับแค่ม6ไงพี่
อ๋ออ๋อใช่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 
พอรับแค่ม6ไงปุ๊บ เฮ้ยมันเป็นรุ่นพี่เรานี่ว่าเฮ้ยต้องเรียกพี่ต้องยกมือไหว้มานะ
เออ
เอาจริงพี่
ทีนี้เราเข้าไปตอนปตรีเนี่ย
อ่ะ
เราเข้าไปเป็นมันจะเป็นวุฒิอะไรครับตำรวจเนี่ย
ก็ใช้ม6พี่ม6อย่างเดียวปกติ
ใช่ไหมอ๋อไปไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่
แล้วยศตำรวจที่ได้อะตอนนั้น
มีอะไร ก็พลตำรวจ
พลตำรวจ
ใช่
นะครับก็คือเริ่มต้นใหม่เลย
สตาร์ทศูนย์เลยพี่
โอ้โหแล้วไปประจำการที่ไหนตอนนั้น
อยู่ ยะลาครับอำเภอธารโตใช่อยู่ยะลา
เอ้าอยู่ยะลาเหรอ ทำไมไปอยู่ยะลาฮะ
ก็คือดังผมจบโรงเรียนตำรวจภูธร9ก็คือเขตแถวนั้นสามจังหวัด
เขตเก้าเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็อยู่ที่โน่น
ใช่ครับ
อยู่นานไหมฮะ
ก็ผมอยู่ในยะลาประมาณ12 ปีเลย
12 ปี
อยู่ธารโต6 ปีอยู่แม่หวาด6 ปี
ครับ
แล้วก็สอบนายตำรวจได้
อืมแล้วทีนี้ตำรวจเนี่ยเขามีการเลื่อนยศเลื่อนขั้นด้วยการสอบอย่างนี้นะฮะ
ถ้าหากว่าธรรมดาใช่ไหมทวนก็10 ตรี10 โท10 เอก
อ่า
จ่าดาบ
ครับ
ก็คือตาม step 3ปี3ปี3ปี
เราก็สอบมาแหละต้องสอบ
ไอ้นี้ไม่ต้องสอบตาม step
อ๋อมันเป็นขั้นยศ
ตามขั้น ใช่แต่ของผมสอบนายตำรวจได้ก็คือต้องสอบ
อืม พอเป็นนายตำรวจนี่เขาเรียกยศอะไรอะครับคือเป็น
ในร้อยพี่
นายร้อย
ครับในร้อยนะพี่
อ๋อนี่เป็นนายร้อยจริงๆเป็นนายร้อยตั้งแต่อยู่แม่โจ้เลยนะ
ถูกต้อง <laughs> แล้วที่แปลกนะผมจราจรด้วยนะ
เออ อ่ะ
จราจร08ไงเห็นไหมเคยเห็นไหมที่เขาในงานกีฬาจะถือเหล้าขวดใหญ่ๆ
อ่า
ไปกรอกชาวบ้านเขาแล้วเงี้ยผมจราจรเลย
เออ จราจรนะ
<laughs> ชีวิตมันนำพา ชีวิตนำพา
<laughs> ตำรวจเราไปเป็นตำรวจอะไรอะก็คือตำรวจมันมีหลายอย่างใช่ไหม
อ่าใช่ของผมไปเป็นพลตำรวจก็คือเป็นสายปราบปราม
อ่าปราบปราม
ปราบปราม ก็เป็นทั่ว
ไปปราบโจรผู้ร้าย
ประมาณนั้นครับจับนู่นนี่นั่นก็ทั่วไป
อ่า ครับ
จนสอบนายตำรวจได้ก็สายปราบปรามเหมือนกัน
อ่าเป็นนายตำรวจก็เป็นสายปราบปรามอีก
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่สายนี้
ก็ตอนนี้คือเขาเข้ามาเป็นสายบุญหน่อยหนึ่งคือเข้าโรงเรียนเป็นศูนย์ฝึกอบรม สอบสวนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
อ๋อ
ที่ทำงานอยู่ที่สีคิ้ว
ตอนนี้อยู่ที่สีคิ้วที่โคราช
ใช่ครับ
เราย้ายจากโน่นมาแล้วมาอยู่ที่โคราช
ใช่ใช่
ครับ ใช้เวลาตรงโน้นมาตรงนี้เนี่ยกี่ปีแล้วเกือบ30หรือยัง
อ๋อไอที่จาก
ตั้งแต่เริ่มวันแรกที่เป็นตำรวจมาถึงเนี่ย
ก็ปีเจ้าเข้าโรงเรียนก็ปี41ตอนนี้ก็ปี 65ก็ 24 ปี
อ๋อ 24 ปี
ใช่ครับ
นะครับ เราก็มาอยู่ที่นี่ แล้วการที่เราเป็นตำรวจแล้วเป็นลูกแม่โจ้แล้วมาเป็นตำรวจเรารู้สึกอย่างไรครับคือเฮ้ยเรามาสายเกษตร
อ่าฮะ
อยู่ๆมาเป็นตำรวจ
อ่าฮะนั่นดิผมก็งงตัวเอง <laughs> ก็พูดง่ายๆคือตามทำตามความหวังของครอบครัว
ครับ
อ่ะแต่ตอนนี้ผมก็เป็นตำรวจน้องผมก็เป็นตำรวจสองคน
อ๋อ
ก็พ่อแม่ก็โอเค
ครับปัจจุบันเนี่ยเรา
อืม
เป็นยศอะไรเขาเรียกยศอะไร
ตอนนี้ผมก็เป็นพันตำรวจโทเป็นระดับสารวัตรครับ
เป็นพันตำรวจโท
ครับระดับสารวัตร
ระดับสารวัตร
ใช่ครับ
นะฮะโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมครับลูกแม่โจ้เราเนี่ยนะวันเมื่อวานนี้ผมคุยกับทหาร <laughs> วันนี้ผมคุยกับตำรวจแต่เมื่อวานทหารนี่ จากโคนมเหมือนกันเนี่ยนะฮะวัน
ใช่ครับรุ่นพี่58ครับรุ่นพี่
เขากลายมาโคนมก็เป็นทหารแต่เป็นทหารเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ นะครับวันนี้เป็นตำรวจนะตำรวจก็ไม่มีสัตว์นะใช่ไหม
ไม่มี มันก็มีเมื่อก่อนคาดหวังว่าอะไรนะอยาก
สุนัขอะไรเงี้ย
เป็นกองสุนัขตำรวจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ
ด้วยครอบครัวเรามาคนละเส้นกันก็คนละแบบ
อืม ครับอ่ะนี่คือ มาเป็นตำรวจแล้วครับปัจจุบันนี้รับราชการอยู่ที่สีคิ้ว
ใช่ครับ
เราได้ติดตามข่าวสารแม่โจ้ไหมครับปัจจุบันนี้
แล้วส่วนมากก็มีกับพี่ๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่รุ่นเดียวกันเขาจะส่งข่าวตลอดเฮ้ยมีงานนู่นนี่นั่น
ครับ อ่า
ก็ ล่าสุดนี้ที่เมืองจันทร์ผมติดภารกิจ
อ่ารุ่น 59
ไอ้ที่เอเปกใช่ครับเอเปกก็เลยก็ต้อง
ครับ
standby ทั้งที่ไม่มีชื่อแต่ตำรวจต้อง standby ตลอด้
โอ ครับ
ครับ
แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงของการรับน้องแม่โจ้ไหมครับ
ก็ดูอยู่ครับเมื่อวาน ก็ตามแบบ มันก็หมุนไปตามโลก หมุนไปตามโลกเราก็ต้องอย่าไปยึดติดแล้วมากมายแต่คือเราอยู่ที่เรา
อ่า
สิ่งที่ดีพี่ทำให้น้องมาดีแค่ไหนก็อยู่ที่เรา
อืม
ก็บางครั้งบางคราวเหมือนที่บอกสิ่งที่ มันเพี้ยนไปเพราะว่า คนบางคนมันก็หลง มันคือไม่เข้าใจจุดประสงค์ของคำว่ารับน้องคืออะไร
ครับ
ไม่คำว่าโซตัสคืออะไร
อ่า
เมื่อก่อนผมก็ไม่ชอบนะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างใครมากดดันเหมือนที่บอกกดดันเราเราก็ไม่ชอบ
ครับ ใช่
แต่พอถึงเวลาปุ๊บ เราไปใช้ในของตำรวจมันก็คือ pressure เหมือนกัน
ครับ
เกมเหมือนกันโดนหลอกโดนวากโดนอะไรทุกอย่างเหมือนครับ pressure เหมือนกันเลย
เออ ก็ต้องคือเหมือนที่แม่โจ้อะ
ก็คือ เหมือนกันเลยครับ
ตกลงนี่ผมเป็นตำรวจมาก่อน
<laughs> ก็ไม่ทราบว่าพี่ ผม <coughs> ที่ผมไปผมเฮ้ย ตอนเข้าพอเข้า1 ปีอยู่ในโรงเรียนตำรวจ
อืม
กับอีก4 เดือนที่สอบในตำรวจได้เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกัน
เหมือนผมว่าเกมคือกัน
เออ
เหมือนกันเลยไม่มีแปลก
ตกลงเราเป็นนายร้อยกันมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็
ถูก ทุกคนเป็นได้ครับตำรวจ <laughs> ถ้าสอบมาได้ก็ทุกคนเป็นตำรวจได้
เออตอนนี้เราคิดว่ามันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแม่โจ้มา90
ใช่
ปีแล้วเนี่ย
ใช่
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป
ใช่มันต้องเปลี่ยนครับ
ครับก็เป็นทัศนะ ส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนนะทุกอย่างมันเปลี่ยนเราจะมายึดติดยึดมั่นอะไรเนี่ย
ใช่ ไม่ได้ใช่ครับ
ยาก นะครับต้องปรับไปตามสภาพนะฮะวันนี้แม่โจ้จะครบรอบ90 ปีเราคิดว่าถ้ามีงานเราจะไปไหมฮะหรือถ้ามีโอกาส
ผมไปตลอดถ้าหากว่าไม่ติดภารกิจของทางราชการผมไปตลอดถามเพื่อนผมได้เลย
ครับ อ่ะ
08ผมจะไปตลอด
0859
ใช่ครับพี่
เจอกัน คุณผู้ชมครับนี่เครื่องราวของโลกแม่โจ้ฮะที่วันนี้ผมได้คุยแล้วรู้สึกหลากหลายอีกแล้วนะฮะเป็นตำรวจอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณมากนะครับผม
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย